ไม่ยอมอีกต่อไป อีดา-ยองโพสต์ภาพขู่กัปตันคิมจี้ออกมาขอโทษเรื่องฉาวในอดีต กลายเป็นประเด็นเดือดทันทีเมื่ออีดา-ยองนักวอลเลย์บอลสาวชาวเกาหลีใต้ที่มีปัญหาความบาดหมางกับคิมยอนคยองอดีตกัปตันทีมชาติและเพื่อนร่วมสโมสรเดียวกันออกมาโพสต์ภาพและข้อความที่ทำให้วงการลูกยางแดนโสมต้องสะเทือน โดยมือเซตสาววัย ยี่สิบหก ปีได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ด้วยภาพที่นอนกอดคออยู่กับคิมยอนคยองบนเตียงแทกถึงตัวอดีตกัปตันพร้อมข้อความทำนองข่มขู่ว่าหากคุณยอมรับว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศในทีมชาติซ้ำและซ้ำอีกมีการกลั่นแกล้งมีการใช้ความรุนแรงและการใช้อำนาจในทางที่ผิด ซึ่งทั้งหมดรวมถึงที่สโมสรฮึงกุกไลฟ์อินชัวรันพิงค์สไปเดอร์ด้วยฉันขอให้คุณโพสต์คำขอโทษมันออกมาอย่างเป็นทางการและฉันรับปากว่าจะเก็บสิ่งที่อยากปกปิดให้เป็นความลับตลอดไป งานนี้แน่นอนมันกลายเป็นข่าวใหญ่ในประเทศเกาหลีใต้ทันทีหลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอพยายามออกมาเรียกร้องให้สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้ เค โอ วี โอ ออกมาตรวจสอบถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังพร้อมทั้งให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าต้องทุกข์ทรมานกับเหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้นสมัยร่วมทีมอินชอนฮึงกุกไลฟ์อินชัวรันพิงค์สไปเดอร์และในแคมป์ทีมชาติฉันกับคิมยอนคยองมีปัญหากันมานานแล้วการถูกกลั่นแกล้งเป็นเรื่องปกติแม้กระทั่งในทีมชาติเธอทำกับฉันเหมือนสาวบาร์ต่อหน้าเด็กๆมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมือเซตสาวเคยออกมาโพสต์ข้อความก่อนหน้านี้ สำหรับอีดา-ยองปัจจุบันย้ายไปเล่นให้กับโบเลโรเลอก็องเน่สโมสรลูกยางในลีกฝรั่งเศสเนื่องจากไม่สามารถเล่นในบ้านเกิดได้หลังโดนสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้ เค โอ วี โอ สั่งลงโทษแบนยาวจากเหตุการณ์ในอดีตที่พวกเธอเคยกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมชั้นสมัยที่ยังเรียนอยู่ชั้นประถมและมัธยมต้น ขณะที่คิมยอนคอควายยยักษ์ออ่างงองูอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ปัจจุบันตัดสินใจอำลาทีมชาติหลังจบศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ แต่ยังคงลงเล่นให้กับฮึงกุกไลฟ์อินชัวรันพิงค์สไปเดอร์และตัดสินใจลงสมัครเป็นคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี ของเกาหลีใต้แต่สุดท้ายจากข่าวฉาวดังกล่าวก็ทำให้เธอไม่ได้รับการคัดเลือก